คำถามคลาสสิกเลย สมัครงานครั้งหนึ่งรอเท่าไหร่ครับพี่เบนอ่ะคำถามนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีคำตอบตายตัวนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอยู่ที่นโยบายของแต่ละบริษัท อยู่ที่ว่าเราทำงานกับ เอช อาร์ คนไหนด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ครับมันก็จะมีสถิติออกมานะว่าการสมัครงานครั้งหนึ่งนะครับ process เนี่ยมันควรจบภายใน หนึ่ง เดือนครึ่งถึง สอง เดือน พี่เบนใช้คำนี้ดีกว่านะครับ อยู่ที่เลเวลของตำแหน่งงาน ถ้าตำแหน่งงานยิ่งสูงนะครับ การสัมภาษณ์งานอาจจะมีตั้งแต่รอบ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม รอบ สี่ ถึงรอบ ห้า เลยนะครับ แต่ถ้าตำแหน่งงานระดับ Manager อาจจะมี สาม รอบ ระดับที่นำต่ำกว่า Manager นะครับอาจจะมีแค่ สอง รอบเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่เบนบอกเลยนะครับไม่ควรเกิน หนึ่ง เดือนครึ่งนะในสิ่งที่พี่เบนเห็นนะครับดังนั้นจากที่น้องไปสัมภาษณ์งานแล้วสิ่งที่พี่เบนอยากจะฝากไว้นะครับคือ อย่างแรกที่เราต้องรู้นะครับคือเราจะต้องคุยกับ เอช อาร์ ให้เคลียร์ว่าทุกๆครั้งที่เราคุยไม่ว่าจะสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์รอบแรกเนี่ยถามให้ชัดเจนเลยว่าสัมภาษณ์ face to face รอบต่อไปเมื่อไหร่ครับอ่าเมื่อไหร่ค่ะ พอจะบอก feedback ได้ไหมคะว่าจะสัมภาษณ์เมื่อไหร่จะได้เตรียมตัวในการสัมภาษณ์งานอ่ะเมื่อสัมภาษณ์งานรอบแรกไป face to face แล้วก็ถามกลับเลยนะครับว่าแล้วจะทราบผลในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ จะได้มีการ plan งาน plan ตัวเองนะครับในการลาออกหรือว่าเตรียมตัวในการย้ายบ้านมาทำงานในบริเวณที่เราสมัครงาน อันนี้เราเป็นคำถามที่เราถาม เอช อาร์ ได้เลยนะครับ และถ้า เอช อาร์ บอกชัดเจนแล้วว่าจะบอกภายใน สิบ วัน แล้วเขาไม่ได้ตอบกลับภายใน สิบ วัน อันเนี้ย ก็เป็น automatic เลยรู้นะว่าเราเนี่ยก็มีโอกาสไม่ได้งานแล้วนะครับ พี่เบนว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องโทรไปถามเขาอีกรอบหนึ่งว่าเราได้งานหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากจะฝากน้องไว้นะ อย่าลืมถาม เอช อาร์ นะครับว่า process ในการ recruit เนี่ยเป็นอย่างไรครับ